วันนี้นะคะครูหมวยก็มายื่นจดหมายนะคะ เพื่อที่จะแจ้งให้กับกรมสรรพากรทราบว่าบริษัทที่ครูหมวยเป็น consult ให้เนี่ยเขากำลังจะทำลายสินค้าค่ะ ขั้นตอนนะคะสำหรับคนที่อยากจะทำลายสินค้าแล้วสามารถนำค่าใช้จ่ายของการทำลาย หรือมูลค่าต้นทุนของสินค้ามาใช้สิทธิทางภาษีโดยไม่ต้องไปบวกกลับนะคะ ก็คือ หนึ่ง เราต้องทำจดหมายเชิญเจ้าหน้าที่สรรพากรค่ะ มาประชุมร่วมกับเราหรือมาในวันนั้นที่เราจะทำลายมาเป็นพยานนั่นเอง ซึ่งในเนื้อความจดหมายนะคะ ก็จะเขียนเล่าเรื่องว่าขอเรียนเชิญนะคะเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรพื้นที่ที่เราอยู่นั่นเอง แล้วเราอ่ะคือใครจำนวนสินค้าเป็นสินค้าประเภทอะไร เช่น วันนี้เป็นสกินแคร์วันนี้เป็นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย หรือว่าวันนี้เป็นเรื่องของเครื่องเขียนหรือใด ๆ ก็ตามแต่อุปกรณ์ซอฟต์แวร์ก็คือสินค้าเสื่อมสภาพของเรานั่นเองนะคะ มีจำนวนกี่ชิ้น มูลค่าเท่าไหร่เขียนในใบปากหน้าจดหมายไปนั้นเลยนะ แล้วก็เขียนว่าสถานที่ที่เราจะทำลาย กรณีสมมุติว่าถ้าเราทำลายที่คลังของบริษัทเราเอง เช่น ทุบทำลายเผานะคะ เราก็จะเขียนว่าสถานที่ที่เรียนเชิญสรรพากรมาประชุมเนี่ย ก็คือที่คลังของเราอยู่ที่ เอ บี ซี ดี ที่อยู่อะไรอย่างนี้ แต่ถ้าสมมุติว่าเราจ้างบุคคลภายนอกนะคะ มาทำลายแทน เช่น เออพี่ต้องการเผาทำลายค่ะ แต่ว่าไม่ได้มีเตาเผาความร้อนสูงในการเผาทำลายเสื้อผ้าที่เราขายอยู่ ดังนั้นเราก็จะระบุไปว่าเอ่อของเราเนี่ยจะว่าจ้างบุคคลภายนอกนะคะ บุคคลภายนอกแล้วก็เราเนี่ยให้บุคคลภายนอกกระทำการใด ๆ ไปเผาที่ไหนอย่างไร ก็ต้องระบุลงไปในจดหมายชัดเจน เพราะตอนนี้มันมีสองสถานที่แล้ว คือสถานที่ที่เป็นคลังสินค้าที่เรากำลังจะเอาของออกไปเผา กับอีกที่หนึ่งคือที่ทำที่เผาของนั่นเองนะคะ แต่ระบุให้ชัดเจนว่าเราจะเชิญสรรพากรมาที่ไหน เอาให้ชัดนะว่าฉันขอเชิญสรรพากรมาที่คลังค่ะ เพื่อมาเป็นพยานตอนขนของออกไปเผานะคะ ซึ่งปกติอะค่ะ บริษัทพวกซัพพลายเออร์ที่เผาของเนี่ยเขาก็จะหลังจากเผาจะส่งใบลักษณะที่เรียกว่าใบ cer ค่ะ ใบรับรองว่ามีการเผาจริงเรียบร้อยแล้วนะคะ กลับมาให้ทางบริษัทนั่นเอง ขั้นตอนที่สองนะคะก็คือเชิญผู้สอบบัญชีค่ะ ผู้สอบบัญชีเนี่ยเวลาเราเชิญก็จะมีค่าใช้จ่ายนะตัวอย่าลืมเพราะว่าเขาก็มีค่าชั่วโมงเขาเนอะอาจจะแบบว่าถ้า rate แพงๆหน่อยก็วันละหมื่นห้าแล้วก็ต้องรวมค่ารถให้เขาด้วยถ้าแบบมันไกลต้องให้เขาเดินทางจากบริษัทมาที่สำนักงานของเรานะคะ หรือถ้าถูกๆหน่อยก็ เจ็ดแปดพัน ห้าพัน แล้วแต่ rate ของผู้สอบหรือกิจการว่าใหญ่หรือเล็ก หรือไปใช้แบบว่า Big โฟร์ เป็น corporate หรือว่าใช้อย่างบริษัทกูอย่างเงี้ยก็เป็นบริษัทจำกัดนะคะ ก็จะ rate เบาลงหน่อยแล้วแต่ จากนั้นนะคะพอเราเชิญทั้งสองฝ่ายปุ๊บ list สินค้าที่เราอ่า list สินค้าที่เราต้องเตรียมนะคะ list สินค้าที่เราต้องเตรียมก็คือต้องระบุประเภทของสินค้า ระบุจำนวนหน่วยราคาต่อหน่วยเป็นราคาทุนนะคะ ราคาทุนต่อหน่วย แล้วก็จำนวนชิ้น ถ้าเป็นเสื้อผ้าก็ระบุไซส์ระบุว่ามันเป็นเสื้อเป็นกระโปรงใดๆนั่นเองนะคะ จากนั้นเนี่ยถ้าเป็นกรรมการบริหารเนี่ยเขาเป็นคนมายื่นเองก็คือกรรมการในหนังสือรับรองนะคะ มายื่นกับสรรพากรเองก็จะมีแค่จดหมายแล้วก็รายงานของสินค้าที่เราจะทำลาย แต่ถ้าสมมุติว่ากรรมการไม่ได้มา กรรมการไม่ได้มา แล้วก็ให้นักบัญชีอย่างเราๆมาดำเนินการแทนจ้า ดังนั้นนะคะมันก็จะต้องมีหนังสือมอบอำนาจนะคะหนึ่งฉบับระบุว่ากรรมการมอบอำนาจให้ครูหมวยนะคะ มาดำเนินการแทนในการนำส่งหนังสือเรียนเชิญเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรนั่นเองนะคะ แล้วก็แนบด้วยหนังสือรับรองบริษัทที่ลงนามโดยกรรมการผู้มีอำนาจนะคะ และอันที่สามก็คือแนบบัตรประชาชนของครูหมวยกับบัตรประชาชนของกรรมการนั่นเอง โดยในหนังสือมอบอำนาจก็จะต้องติดอากรสแตมป์สิบบาทจ้า ดังนั้นนะคะมารวมกันก่อน อันที่หนึ่งคือคุณต้องมีจดหมายเชิญสรรพากรนะคะ เรียนเจ้าหน้าที่ กรมสรรพากรพื้นที่นั้นๆนะคะ แจ้งเรื่องของเราจะทำลายสินค้าวันที่เท่าไหร่ทำลายอะไรบ้าง จะเชิญเขามากี่โมงนะที่ไหนอย่างไร แล้วก็ลงนามโดยกรรมการนะคะ อันที่สองนะคะก็คือหนังสือมอบอำนาจกรณีกรรมการไม่ได้มาเอง ก็ต้องมีบัตรประชาชนของทั้งผู้มอบและผู้รับมอบนะคะ แนบมา อันที่สามนะคะหนังสือรับรองบริษัทที่เซ็นโดยกรรมการผู้มีอำนาจนะคะ ซึ่งหนังสือรับรองก็ปกติก็ไม่ควรเกินสามเดือนนั่นเองนะคะ อันที่สี่นะคะก็คือตัวของรายงานสินค้าที่เราจะทำลายนั่นเองนะคะ โดยระบุให้ชัดเจนว่ามีสินค้าอะไรประเภทไหนอย่างไรจำนวนกี่ชิ้นทำไมถึงต้องทำลาย เช่นเสื่อมสภาพหมดอายุก็ต้องทำลาย เพราะว่าถ้าคุณทำลายไม่ถูกวิธีทำลายถือว่าขายต้องไปเสียแวตอีกนะจ๊ะ แต่อันนี้เราทำลายอย่างถูกวิธีก็คือมาแจ้งเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรอย่าไปกลัวว่าเขาจะมาตรวจอะไรหรือเปล่าไม่ เรามาเชิญเขามาดูว่าเราทำลายของที่หมดสภาพเสื่อมสภาพนั่นเองนะคะ หลังจากเสร็จกระบวนการกรมสรรพากรแล้วเราก็ไปกระบวนการของผู้สอบบัญชีนั่นเองก็ทำจดหมายยื่นแจ้งเขาก็จะบอกว่าเอ้ยเรทราคาที่เขามานั่งเป็นแบบว่า observer หรือแบบเป็นคนนั่งรีวิวดูให้ในสถานการณ์นั้นๆเนี่ยก็จะมีเรทเป็นชั่วโมงที่แตกต่างกัน ทีนี้ค่ะนักบัญชีค่ะ สินค้าที่มันอยู่ในคลังของเราเมื่อเราตรวจนับแล้วว่าเป็นสินค้าตกตำหนิใช่ไหมคะ เราก็จะต้องทำการทำ disposal ก็คือการทำ write off นะคะ หรือก็คือการตัดออกจากบัญชีนั่นเองภาษาอังกฤษก็คือ disposal หรือ write off นะคะ เราก็ตัดออกไปจากบัญชี ซึ่งต้นทุนตรงนั้นถ้าเราทำถูกวิธีเราก็สามารถใช้มาในการเป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีได้ แล้วก็แวตเราก็ไม่ต้องมานั่งรับภาระเป็นภาษีขายด้วยว่าเป็นสินค้าหายถือว่าขายไม่ อันนี้ก็คือสินค้าที่เราทำทำลายนั่นเองนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังเป็นนักบัญชีอยู่ในองค์กรไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็กแล้วต้องมีแผนกระบวนการที่จะทำลายสินค้านะคะ อยากได้แบบฟอร์มหรืออะไรหลังไมค์มาได้นะคะ ทักแชท add ไลน์ครูหมวยค่ะ ยินดีสอน coaching แล้วก็วางแผนองค์กรค่ะ ขอบคุณค่ะ